มา
เอาบายดีบายดีพี่น้องสบายดีอยู่ดีมีแห้งยังบ่แรงตับตับอยู่ดีสุขผู้สุขคนพี่น้อง
ฮะ
เอฟ ซี มื้อนี้ ช่องใยบี้เลิฟสิพาพี่น้องไปหานางเอกเก่านางเอกเก่าเจ้าคนสิอยู่บ้านบ่เท่านั้นล่ะนางเอกเก่า เออมามาพี่น้องมา เอาพอดี
มา
พอดี บ่บ่ตายง่ายบ่ตายง่ายพอแล้วพอดี
อืม มา
เอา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 วางไหนวางไหน
มานั่ง มา
วางไหน
มาล่ามมาล่าม
โอ้หัดล่ำ
หาล่าม
สิซ้อมล่ำติ
ก็ต้องล่ำไหม
โอ้สิซ้อมล่ำไหม
มันเก่าแล้วมันเฒ่าแล้วมันรู้จักก่อนล่ำนี่
โอ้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 เสียเสียเสียให้ผ้าล่ำ
เดี๋ยวพาล่ำไหม
เสียหลักกวนล่ำ
นี่
โอ้ข่อยวางเลยเนาะบัดนี้เนาะ โอ้นี่ติกวนกวนล่ำเจ้าติ
นี่แหละก่อนล่ำแขว
เขาคือเขียนมาแสดงเป็นนางอ้วติ
นั่นแหละ
โอ้นี่ตินางเอก
นั่นแหละนางเอกเข้า
นางเอกเก่า
ได้เท่าแล้ว นางเอกเท่าแล้ว
นางเอกเก่า
นางเอกเท่า
คณะหยังเนี่ย
ขนาด
ตะกี้ตะกอนอยู่คณะหยัง
ตะกี้ลูกอันนั้นยังก็ละ
ดาวอังคารเด้อ
ดาว
ตะกี้ตะกอนอยู่คณะดาวอังคารปัจจุบันนี้ยังทำการแสดงอยู่เนาะ
เออแต่ ปัจจุบันนี้ทำการแสดง
เอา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 เดี๋ยวขอจะพาว่าเด้อ
แบ่งนางอัว
สวัสดีเอาเอาเอา
เป็น
สวัสดีพี่น้องท้องถิ่นในสยาม
สวัสดีพี่น้องท้องถิ่นในสยาม
น้ำของลา
น้ำของลา
ลาจะเนี่ย
น้ำของลา
น้ำ ของลานางอ้วเป็นซื่อ
นางอัวเป็นชื่อ
โอ้มวนเนาะ ทุก
ทุกมือนี้
มือนี้บ่อยากเว้า
บ่อยากเว้า
มันเศร้าอยู่บ่เศร้า
นั่นเราอยู่บ่เศร้า
คิดฮอดผัวผู้เข้า
กินเอาผัวผู้เก่า
ผัวเก่าขาจร
ผัวเก่าผู้ขาจร
ขาจร
บางคืนบางที่ก็นอน หลับนี่แม่นบ่
บาง
บางที่
บางที่นอนนอนคิด
นอนนอนคิด แต่ก็นั่งตั้งบางครั้ง
กะนายสั่งบางครั้ง สั่ง
ตั้งตอนมันหานางไง
ตอนมันหันหลังให้ บ่มีติ่งติ่งจักเทือ
ว่ามีติ่งติ่งแก่เทีย มัน
นอน
นอน
นอนน้ำกันคอยละเบื่อ
นอนน้ำกัน ก็เลยเบีย อยาก
เหยาะสวง
อยากขอจกทวน
แล้วก็แล้ว
แล้วก็แล้วจับแล้ว
จับแล้วก็แล้ว
แล้วก็แล้ว
บ่มีสู่ใส่มือ
มามี ใส่มือ
จังมันเป็นเอาให้
ยัง ยังเป็นเอาให้
คักกลัว
แค่ก็ มัน
บักเขือเผา
มันบัก เกียเขียวเผา
เผา
ฉันจะ
ฉันจะ
ฉันจะสาบ
ฉันจะ ฉันจะเศร้าเศร้าคิด
ฉันที่เศร้าเศร้าคิด
สิบ่เอามันแล้ว
ที่ว่าเอามันแล้ว
เอาลงมันฉันบ่
ฉัน
ฉันสิ
ฉัน
เศร้าเศร้าคิด
ตาตาเจ้าเศร้าคิดที่ว่าเอา
สิบ่เอามันแล้้ว
มันแล
เอาว่าดูบ่เนี่ยเอาฝึกให้เราเด้บ่เนี่ยเอาว่าผู้ว่าผู้เดียวบ่เนี่ย
เฮ้ยว่า ว่าว่าดิ
เอาว่าบ่เนี่ยแล้วว่าดู
เฮ้ยว่า
ว่านางเอกเก่าเพิ่นเพิ่นจำทำนองบ่ได้
จำเต็มน้องบ่ได้แล้ว
โอ้จำทำนองบ่ได้
มันเฒ่ามันผ่าตัดแล้ว
โอ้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 เอา
มันเฒ่ามันบ่จือบ่ได้
เอาเอาลองลองลองทวนให้พี่น้อง เอฟ ซี ฟังดู
หืม
เอาว่าไหมดู
ว่าไม่ก็บ่ได้เด
เอานี่นี่นี่แล้วนี่แล้วนี่นี่เอาสวัสดีพี่น้องไหมดู
้ อืม สวัสดีพี่น้อง น้ำของเลย
<laughs>
มันสมองบ่ไปเนาะ
โอ้นังเอาว่าว่ารถว่าว่านี่ละข่อยข่อยสิเบิ่งให้เออเอา
มัน แต่ว่าเดี๋ยวไม่ดอกค่ะเนาะ
เออเอาไหมเอาไหมเออนั่นแหละเนาะ
สมองบ่อยู่เนาะ
เออ
แต่พอดีพี่น้อง น้ำของละลา นางอัวเป็น เป็นสิเอ้ย
เออ
ทุกมื้อนี้เป็นอยากดิหยัง เป็นหยัง
<laughs> ทุกมื้อนี่
ทุกมื้อนี้
นี่
เป็น
บ่อยากเบ้ามันเศร้าอยู่บ่เศร้า
อยากว่าเออเป็นอยากว่า มันเฒ่าอยู่บ่เศร้า
คิดนำผัวผู้เข้า <laughs> เอาว่า
เจนน้ำผัวพวกเขา เป็นเก้าเป็นเป็นขาจร
เออ
เป็นขาจร บางที่นอนนอนคิด นาย จะ
กันนายสั่ง
จะนายตั้งบางครั้ง
เออ
บางครั้งแล้ว
เออบางครั้งเลย <laughs> เออขณะดาวอังคารมันคือปวดคือปวด <laughs> เอามา ได้เจ้าหน้าที่แล้วนะครับถามตากล้องก่อนเออเพื่อได้หาหน้าที่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นางเอกเก่าเพิ่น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 ทวนความเก่าความหลังเอาเอาเอาแล้วมึงอีก อืม ฮอดใช่ล่ะ ฮอดบางไหนล่ะ
บางครั้งเลย
เออฮอดบางครั้งติ
บางครั้ง
เออ
บางครั้งตอนนั้น
สั่งตอนมันหันหลังให้
ตั้งตอนมันหันหลังให้ บาง บาง
น้องแก้ม เออเออเอาน้องแก้มให้ไอ้มอง ฮอดใช่แล้วล่ะ
อัน หน้ามึงขอเซ็นไปก่อนเด้อ
ครับ
ออกตาดิ
เออเอาว่าเด้อ
ออกตาละหืม
ฮอฮอใส่เหรอ
งัดยังไง ตอนนั้นเนี่ย
อืม สั่ง
จ้างมันนานละไง
หลังให้
บ่มีหลังติง
ติ่งจักจัก
จักเตีย
เทื่อ
นอน
นอนนำ
กำนั่งกัน
คอยละเบื่อ
นอนกันก็ระเบีย
เบื่อ
ระเบียหลายคือบ่เบียหลาย
เออ เออ
เบียหลายเยอะส่งแล้วกันแล้ว
จับ
เยอะจับ แล้วกันแล้ว
แล้ว บ่มี
บ่มีตีตู
สู่
บ่มีสู
สู่ใส่
ใส่มือเล
โอ้ เออเออ
ย
<laughs> อืม
บ่มีสูใส่มือเลย นี่ยังไง
จังเป็นเป็น
จังเป็นเป็นตัด
จังเป็นเอาให้
เป็นเอาให้ เต็มเป็นเอาให้ เป็นตายลายเดียง
เออจัง
เป็น
เอาให้คักตัว
เป็นเอาให้
บักเขือเผา
จากตัวปักเกียเบา
สันสิเศร้าเศร้า
สันติเศร้าเศร้า
เศร้าคิด
คิด ถ้าเศร้าคิดรับ ล่องบ่เอามันอีกแล้ว
แล้ว
อีกแล้ว แล้วล่องบ่เอามันอีกแล้ว
เอาผ่านไปจากนางเอกดาวอังคาร
ผ่าตัดมาไม่ละ
เออป้าตายใหม่ๆเสียงถามพี่น้อง
มัน เลยลืม
เอฟ ซี ดูเสียงดีบ่
อย่างเดียวว่ามันเลยลื
เสียงดีบ่ค่ะ
ม อย่างเดียวค่ะ
โอ้
มันเลยลืม
มันเลยเริ่ม
อย่างเดียวอย่างเอาเลยลืม
เอาสำหรับคลิปนี้พี่น้องสนุกสนานตอนยันคำให้พี่น้อง
มันเต่าแล้ว
เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้งกดไลค์กดแชร์กดติดตามบายดีบายดีอยู่ดีมีแห้งยังมาเล่นตับตับ สวัสดีครับ เออเออเมียน้องนางเอก
ยังเวียนอย่างนั้น ยังไปอย่างนี้
เอามาเบิ่งดู เอาแต่ท้ายอยุติเดี๋ยวนี้